สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสมาชิกสายปั่นทุกๆท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมครับ นี่ผมไม่อยู่ในเกม Wild Coaster ครับ เกมนี้เป็นเกมของค่าย PG ครับ เป็นเกมยอดฮิตเกมหนึ่งครับ ไหลดีแตกดีครับ ชั่วโมงนี้ต้องเกมนี้ครับ วันนี้ผมเลยพกทุนมาแค่เบาๆครับ100ครับ มาเล่นให้พี่ๆดูครับ เบส2อะ ยังไงก็แตกครับ ช่วงนี้แตกดีจริงๆครับ30หมุนครับไปครับเทอร์โบ มาบ มาบ อ้าวแล้วเข้า scatter เลยครับโอ้โห หมุนฟรีเลยครับโอ้โหไปครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ น้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า18ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะครับ บายฮะ สวยครับ เขาฟรีจะไม่แจกเลยเหรอ โอ้โห จะไม่แจกกันหน่อยเหรอ โอ้โหหมุนสุดท้ายแล้ว โอ้โหเข้าฟรีแต่ไม่แจกครับมา ไปกันต่อครับโอ้ยเกือบเต็มหน้า สวยครับ เหมือนเบส2จะไม่ดีครับ เบส3เบส4ครับ10หมุนครับ ไปครับ โอ้โหเบส4ก็เหมือนจะเงียบครับ ไปฮะ โอ้โหไม่ไหลครับ เบส4ก็เงียบครับจะหมดแล้วครับเบส4ดีกว่าครับไปครับอีก10หมุน มาหน่อยสวยครับ มาบเขาให้ โอ้โหไม่ไหล สวยครับ100ครับไปครับ อ้าวแล้ว scatter เข้าครับโอ้โห ไปครับอีก10หมุนครับ จะแจกไหม อย่าบอกนะเหมือนเบส2เลย โอ้โห4หมุนแล้วพ่อโอเค สวยไส้กรอกไม่มา สวยครับ ไปฮะโอ้โหยังไหลไม่เต็มอิ่มเลย สวยครับ ท้ายพายุไหม ท้ายพายุหน่อย ท้ายพายุ ท้ายพายุไหมโอ้โหท้ายพายุสิครับอย่างนี้ โอ้โหเอไม่มาโอเคครับ133ครับ บายฮะ ไหลไป โอ้โหไม่ไหล สวยครับ ไปฮะ ยังไงฮะ โอ้โห ไป93ครับ สวยครับ scatter ต้องล่วงแล้ว ล่วงแล้วสวยครับโอ้โห หมุนสุดท้าย scatter ล่วง ไปฮะ ขอแจ้งหนักๆหน่อย ไปฮะ โอ้โห เหมือนเอาตัวคูณครับ <laughs> มาแล้วสวยครับ ไปครับไหลยาวๆไป ยาวๆไป ท้ายพายุไป โชว์ไปทิ้ง ท้ายพายุมาไหม ท้ายพายุมาไหมโอ้โหเข้า free spin ไม่ค่อยแจกครับ นั่นนะครับ ก็พอดีกว่าครับแหมวันนี้กำไร3ช่วงตัวครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ